คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยเด้อ วันนี้นะเพื่อนๆไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Ganesha Fortune นะ หรือเกมโชคลาภแห่งคเนศของค่าย pg นะ วันนี้มาสายมูนะ จะมาขอพรพระคเนศสักหน่อย วันนี้พกทุนมาสองร้อยเดี๋ยวมาดูกันซิว่าสองร้อยนี้จะปังหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะเริ่มต้นที่ bet ห้าก่อนเด้อเช็คการจ่ายของเกมนะ เกมนี้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเพื่อนๆ มาดูซิว่าวันนี้กลับมาย้ำอีกทีจะแตกดีหรือเปล่า โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยงามไหมโอ้โหเสียดายไม่ไหลต่อนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้ออู้คุณผู้หญิงสุดแถวอุ้ย เฮ้ย โอ้โหมัวแต่โม้อยู่นะเมื่อกี้เรียบร้อยอู้นี่ bet ห้านะจ๊ะ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้เงินรางวัลเมกาแล้วนะ โอ้เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทกับอีกเจ็ดสิบห้าสตางค์เพื่อนๆ bet ห้านะจ๊ะไหลนอกอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใครโอ้โหเอาเรื่องนะ จังหวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคุณผู้หญิงสุดแถวนะบอกเลยเต็มคาราเบล ทรงดีนะน้ำขึ้นให้รีบตักขยับไป bet ยี่เลยละกัน จากทุนเติมแรกมาสองร้อยตัวนี้บวกมา สองพัน นะเจอไหลนอกช็อตเดียวเมื่อกี้โอ้โหเอาเรื่องจัด มาดูสิว่าถ้าเข้าฟรีเกมแล้วจะไหลดีเหมือนอยู่ข้างนอกหรือเปล่าอุ้ย พวงมาลัยก็สุดแถวไปอีกนะเมื่อกี้ ได้มาแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะรางวัลอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แต่บิ๊กวินไปนะเมื่อกี้ ความรู้สึกว่าเหมือนมันใกล้จะเข้าฟรีเกมแล้วนะ เออโอ้โหไหลดีรัวๆเรียบร้อยไปอีกนะจ๊ะ ได้มาสี่สี่ร้อยหกสิบสี่บาทนะรางวัลก้อนโตหูตาลาย ขยับเป็ดเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ เออไหลดีนะวันนี้ มาดูซิว่า bet ห้าสิบไหลดีหรือเปล่า อู้วายวายคู่มาอย่างนี้อู้ยเอสุดแถว สิบแถวแรก เออขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะ ไหลคุณผู้หญิงต่อผู้ชายแถวสองโอ้โหเสียดาย โอ้โหลุ้นกันหายใจหายคอแทบไม่ทันนะเพื่อนๆได้มาหนึ่งพันกับอีกสามสิบห้าบาทรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วนะฮุกกดไม่กี่ทีไม่กี่ทีก็ big win จากทุนเติมแรกสองร้อยนะไหลนอกอย่างเดียวนะตอนนี้เราบวกมาสี่พันกว่านะ นี่ขนาดยังไม่เข้า free game นะจ๊ะบอกเลย ถ้าเข้า free game จะปังขนาดไหนเออ แน่ชมหน่อยไม่ได้เอามาแล้ว free game แรกของเรา bet ห้าสิบนะเดี๋ยวมาลุ้นกันแปดหมุนนี้จะเป็นแปดหมุนคุณภาพหรือเปล่ากับเกม Ganesha ของเราอันนี้ Ganesha Fortune นะเพื่อนๆไม่ใช่กาเนชาโกเด้อดูกันให้ดีๆนะจ๊ะใครที่จะเล่นตาม ยังไง เออ ไหลแจ็คต่อ โหไหลน้อยนะ พวงมาลัยแถวสามเออ เคไหม หูวายไม่ค่อยออกนะเพื่อนๆ ยังไง สิบไหม อุ้ยสวยงามอย่างนี้วายคู่จ้าคูณเท่าไหร่คูณสิบแปดเข้าให้ เคแถวแรก โอ้โหเสียดายไม่ไหลต่อนะ ไปไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ไหลไปก่อนไหลไปก่อนอย่าเพิ่งหยุดนะจ๊ะ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แล้วนะตอนนี้จบที่เท่าไหร่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะห้าเก้าห้าห้ารางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์อ่ะหมุนสุดท้าย เออได้อยู่ สุดท้ายแถมอีกนิดนึงนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา หกพันเก้าร้อย กับอีกสามสิบบาทเพื่อนๆ free game bet ห้าสิบนะถือว่าโอเคนะถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรโอ้โหจากทุนเติมแรกมาสองร้อยตอนนี้เราบวกหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ยังไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จริงๆก็หยุดก็ได้นะเพื่อนๆถือว่าบวกมาเยอะนะคือเล่นต่อนี่อาจจะโดนดูดคืนนะมาเดี๋ยวขออนุญาตปัดเศษอีกหกทีละกันนะ bet ร้อยหกที พอเลยนะ อุ๊ยไหลว่ะไหลว่ะเออ เฮ้ย เอา เฮ้ย อูไหลดีรัวๆ อูเรียบร้อยโอ้โหนี่ปัดเศษนะยัง big win อีก โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรแจกรัวๆนะได้มา สองพันสามร้อย กับอีกยี่สิบบาทรางวัลก้อนโตโอ้โห ยังไงดี หลอกล่อหรือเปล่าเอาพอดีกว่านะเพื่อนบวกหมื่นสามพอนะไม่ไปต่อแล้วนะ กลัวจะโดนมันดูดคืนนะเหมือนมันหลอกล่อให้เราปั่นต่อจากทุนเติมแรกมาสองร้อยนะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กับอีกเจ็ดสิบหกบาทบวกมาหมื่นกว่านะถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆกับเกมกาเนชาของเราในวันนี้นะเพื่อนๆคนไหนยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรวันนี้เก๋อกแนะนำเลยนะ Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศของค่าย pg ใครที่จะเล่นตามดูกันให้ดีๆเด้อไม่ใช่กาเนชาโกเด้อ ganesha fortune นะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะลืมสำหรับใครที่อยากจะเล่นตามนะไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้นะคะเก๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ